แอดจะมีเกลือนะคะกับพริกไทยนะพริกไทยเม็ดนะคะ ลงไปค่ะตรงนี้เอง ซีอิ๊วขาวค่ะ โอเคค่ะ <coughs> ไปค่ะปิดฝาค่ะฝาไปต่อได้ล้างผัก
สำเร็จรูปเป็นถุงมานะเขาก็หั่นครึ่งหั่นแบบผสมผสานมาละรวมมิตรนะ
ฉีกเป็นท่อนๆ
เราก็ไม่ต้องไปซื้อหลายอย่างนะอันเนี้ยแบบเนี้ยสะดวกสบายและง่ายเนาะเราแค่มา เอามีดตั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 ดแล้วก็โยนลงน้ำ
มันใหญ่เกิน แล้วก็ตัดเป็นอย่างนี้นะอ้าวมีเห็ดด้วยเห็นไหมเขาแถมเห็ดมาด้วย โชคดีเลย อันไหนใหญ่เราก็ชำแหละแค่นั้นเอง อันนี้เราต้มจืดนะลืม ผ่านไปค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อย ไปสะอาดเลยทุกท่านค่ะแค่ฉีกอย่างนี้ แค่ฉีกไง นี่ค่ะ แค่ฉีกฉีกฉีกเราจะไปล้างน้ำแค่นั้นเอง ตัดขั้วไหนขั้ว ไม่สะอาดเราก็แค่ตัดแค่นั้นเอง เยอะ2 ถุงนะ2 ถุง40 บาทเนี่ย นี่เอง ป่าลาไปค่ะเตรียมใส่หม้อค่ะ ว่าต้มเค็มนะคะทุกท่านเราต้องเพิ่มเกลือนะเริ่มจะเดือดแล้วค่ะ เพิ่มเกลือแล้วเพิ่มอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเราเอาผักใส่แล้วก็ทิ้งไว้แค่นั้นจบนะคะ พริกไทยเราก็ทำงานไปในตัวนะแค่นี้เองค่ะ แต่เราไม่มีสามเกลือนะสามเกลือเราไม่มี เดี๋ยวเราจะเข้าชาร์จแล้วนะคะ เข้าชาร์จหมายความว่าเราจะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะเราจะไม่มีเวลามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทุกท่านค่ะ แล้วก็จะเอาหมูนะ ชิ้นหมูที่เราล้างไว้ เราไม่ได้สับนะคะหมายความว่าเราต้มเค็มเนาะ เราก็จะใส่อย่างนี้เลยนะเป็นชิ้นๆเลยนะ นู่นค่ะ ไปเลยค่ะหมูค่ะปรุงเป็นชิ้นๆเลยนะเนี่ย เราจะทำอย่างนี้ แล้วมันจะเปื่อยนะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝา ง่ายนะ ชีวิตแม่นมง่าย บอกว่าชีวิตแม่นมง่ายไม่เหมือนใคร ไปค่ะ เพื่อความรวดเร็วค่ะทุกท่านค่ะ ใส่ผักค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ ตะเล็มตะเล็ม นี่ค่ะ ใส่ไปใส่ไปนะคะเนี่ย ให้ได้3 มื้อนะ 3 มื้อถึง4 มื้อค่ะ บริหารจัดการไปค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะ อาจัง หรือว่าเราใจร้อนไปนิดหนึ่งทุกท่านคะ เห็นไหมคะ จัดการจัดการ ค่ะ จัดการก่อน โอ้น้ำเยอะไปถึงว่าไม่เดือดสักทีนะ น้ำเห็ดออกค่ะทุกท่านค่ะอ๋อนี่ไงมาแล้วไง นี่ฮะ ผักสุกก็โอเค เมื่อวานรู้ไหมต้มไข่ค่ะลืมค่ะ ต้มไข่ค่ะ แห้งแล้วก็หม้อแห้งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ แป้นพิมพ์เขาจะตัดอยู่เรื่อยๆนะ นี่ค่ะ ถ้าเขาไม่เดือดพุ่งแสดงว่า เตาพังแล้ว โอเคอยู่นะ โอ้นั่นไง อ่ะปิดต่อไปค่ะ แล้วมาตักตอน ขึ้นโต๊ะแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะป่ะ อันนี้ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย และแล้วก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะคะ เดือดปุดๆแล้วก็เราคิดว่าของเราเสียนะคะที่จริงไม่เสียนะคะเนี่ย เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะตักแล้วค่ะตักแล้วไม่ร้อนไม่ไหวแล้วค่ะหิวข้าวกันทุกท่านทุกคน ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเด้อนี่ค่ะว้าว ไหน น่าทานไหมคะ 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 เห็นนะ ค่ะ แล้วก็สำเร็จนะคะ เราไม่มีผักขึ้นฉ่ายอะไรเนาะ ขอโทษเด้อทุกท่านค่ะ แอดเป็นคนง่ายๆนะ ปิดแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟค่ะ นี่ นี่เลย แล้วก็ง่ายๆ เป็นคนง่ายๆ อะไรก็ขอให้ง่ายๆ เอาไว้เนาะ เนี่ย หมูห้าชิ้น ชิ้นแรก นี่ค่ะ ไม่ต้องอะไรนักหนา แค่นี้ก็พอแล้ว ลืมผักขึ้นฉ่ายมาค่ะทุกคน เนี่ย ลืมจริงๆค่ะ ไม่ได้เสแสร้งนะ นี่ กินข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย วันนี้แม่นมทำง่ายๆนะคะเนี่ย มาทานด้วยกันเด้อ ต้มจืดค่ะ ต้มจืดแบบสไตล์แบบลูกทุ่งนะคะ ไม่มีอะไรนะ ผักขึ้นช่าย ขึ้นฉ่ายอะไรก็มีนะ ลูกชิ้นลูกเชิ้นนะมีค่ะ แต่ไม่ทันเอาลงนะคะ ก็มีหมูยงหมูยอมีเยอะแยะค่ะ แต่ไม่ทันนะคะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ประทังชีวิตไปนะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย